เพชรศิลา ว.อุรชาชนะปืนกลมาครับ
ฝันว่า
มวยพักยกราคาสนามครับ @x285 เปิดครบ 5 ยกนะครับ
ฝันว่า อะไรเนี่ยครับได้ไปขอโทษพี่เขา
เฮ้ยฝันดีทั้งนั้นนะ
ออกตัวได้ครับ200 บาทเดียวก็เปิดนะครับราคามาตรฐานตามเวทีกดเพิ่มเพื่อนในไลน์
ฝันว่าโดน
ว่าไอเนี่ยโดนน็อก
@x285 ครับ
ครับ
นั่งรถมาถามลูกว่าเลทใครเปิด
เพื่อนๆครับผมพูดขั้นไว้ก่อนนะครับไฟต่อไปของเพชรศิลาจะเจอกับทางเสาเอกนะครับเสาเอกอชริยะนะครับ คือเสี่ยโบ๊ทบอกว่าถ้าต่อย118ได้จะให้เป็นการชิงแชมป์แต่ถ้าต่อย118ไม่ได้ก็จะชก119นะครับเป็นชกธรรมดา แล้วก็สัมภาษณ์ต่อไปนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยก็พูดกันมั่วซั่วแบบผมก็งงนะครับพูดไปพูดมาผมก็งงบางทีให้เจอกับใครกันแน่นะครับแต่จริงๆเจอกับเสาเอกนะไม่ยังไงก็ลองไปฟังเสี่ยโบ๊ทอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับถ้าเจอกันเพื่อนๆชอบใครคอมเมนต์บอกกันด้วยไปดูคลิปสัมภาษณ์กันต่อเลยครับ
บอกว่าไอ้นี่เปิดที่ต่อ
ครับ
แม่เขาเองเขาฝันว่าเขาแพ้
อ๋อ
เราก็ไม่กล้าพูด
ถือว่าแบบ มีเกี่ยวกับดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพชรศิลาเมื่อกี้เสี่ยโบ๊ทพูดถึงคู่ชกแล้ว เสาอะไรนะ
เสาเอกครับเสาเอกหรือเสาโทนะครับ
เสาเอก
เสาเอกหรือเสาโทนี่นะครับ
น่าจะเสาเอกหรือเสาโทนี่แหละบอกว่าชิงแชมป์ด้วย
ครับ
118 ปอนด์118 ปอนด์ประมาณนี้ไฟหน้า
ครับ
ไอเราทำได้แน่ แต่ทางนู้นจะทำได้หรือเปล่า
ไม่รู้
แล้วเขาก็บอกไว้ด้วยว่าถ้าทำได้จะให้ชิงแชมป์เลยแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็เป็นการชกนอกรอบ
ครับ ดึง
แล้ววันนี้มันเป็นไงบ้างน้อง
ก็ดีใจครับ ดีใจครับ
ยากง่ายตรงไหน
ก็ยากตรงพี่เขาก็ฝีมือครับต้องคิดให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
คือต้องวางแผนดีๆเลยนะ
ครับ
คือสมมติว่าถ้าไปจะไปเบียดกับพี่แกยก4ยก5นี่คือน่าจะลำบากแล้ว ก็เลย
ถ้าจะไปฝีมือพี่เขาคงลำบากครับ
ใช้เกมบู๊เลย
ครับ
นะครับ
ก็ได้อาการยกสองครับ
เป็นไงบ้างทีนี้ ก็ตั้งเป้าไว้ยังไงปีนี้ยาวๆเลย
ก็ทำทุกไฟให้ดีที่สุดครับ
ทุกคนน่าจะยอมรับเหมือนกันแหละว่ามัน ถ้าไม่แพ้กุมารดอยไฟนั้นนะ
ครับ
ยาวๆเลย
ครับ
แล้วก็โอกาสจะสู้กับกุมารดอยนี่เสี่ยโบ๊ทน่าจะให้พักไปก่อนแล้วถามเสี่ยโบ๊ทเมื่อกี้
ครับ
เพราะว่าเสี่ยโบ๊ทอยากจะสร้างกุมารดอยไปชกแบบอันนู้นละ หลังจากนู้นกลับมาใหม่คงจะได้เจอกัน
ครับ
นะครับพูดกับ
ถ้าไม่ใหญ่ก่อนครับ
<laughs> เรานะ
ครับ
จะโตไปอีกเหรอหรือว่าคุมไว้อยู่ตอนนี้
ก็จะไปปล่อยครับ
ปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ปล่อย58ครับ
58ละ
ครับ
นะครับอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
18ครับ
เป็นคนจังหวัด
อุดรครับ
อุดร พูดอะไรกับ FC แฟนคลับที่เชียร์เราหน่อย
ก็ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ครับวันนี้ก็ทำได้แล้วครับ
มีคู่ต่อสู้คนไหนที่ไม่ต้องถามอย่างนี้ไม่ได้อีกก็ไฟหน้าก็มีคู่แล้วแหละแต่มีคนอื่นไหมข้ามสายเมื่อกี้เห็นพี่ออสถาม
ครับ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ ผมมีหน้าที่ซ้อมแล้วก็ทำผลงานออกมาให้ดีครับ
118นี่ชิงได้ทุกศึกไหม
ก็ชิงได้ครับ
หมายถึงว่าถ้าอยากไปเจอนะถ้ามองตัวไว้นะ
ครับ
ไม่ได้มองเรื่องว่าเฮ้ยผมไปต่อยศึกนั้นศึกนี้อันนี้เอาแบบตามใจแฟนมวยเลย
ครับ
118เราก็พร้อมเจอทุกตัว
ครับ118ก็117ต่ำ
ต่ำสุด117
ครับ117ได้อยู่ครับ
118 117 118เนี่ยได้ทุกตัวได้ทุกศึก
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับ
อันนี้คือ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่น้องบอกแล้วแต่โปรโมเตอร์นะจริงๆเราก็แซวๆไปในฐานะที่เราเป็นคนชอบดูมวยนะเพื่อนๆนะ เราก็คงถามว่าเฮ้ยในพิกัดน้ำหนักประมาณเนี้ย ในศึกอื่นในสายอื่นเนี่ยมันมีใครบ้าง คือถ้าจะวนมาต่อยกับศึกนี้ก็คงให้ตัวอื่นอะพวกเสาเอกเสาโทพวกนี้แหละนะครับ ลดน้ำหนักลงมาหรือว่ายังไง118ปอนด์เจอกันได้ไหม ก็รอติดตามครับเพื่อนๆครับ